พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นประธานทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย
สำหรับการทอดผ้าป่า
วันนี้เวลา 14:23 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวัดพิชยญาติการามวรวิหารเขตคลองสานกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งคณะผู้ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับมูลนิธิคุณแม่คุณภาพจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 และแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 เพื่อระดมทุนส่วนหนึ่งสมทบโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยและสมทบการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทั่วประเทศ ทั้งนี้เมื่อปี 2546 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่าหากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรมีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมในชั้นสูงสามารถค้นคว้าและทำความเข้าใจพระไตรปิฎกเข้าถึงแก่นแท้ของพุทธพจน์ได้อย่างแตกฉานและนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องสามารถนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปซึ่งเป็นทางสำคัญที่จะช่วยจรรโลงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบไป และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นเพื่อสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย
นางอีไลท์
สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีร่วมกับกฟผ.จัดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่อาคารนันทนาการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนายสุรพลวานิชเสนีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2555 โดยนำรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ออกให้บริการเชิงรุก ปฏิบัติงานตามสถานที่ต่างๆในเขตชุมชน ในรูปแบบการบริการตรวจรักษาและผ่าตัด ผู้เจ็บป่วยทางสายตา บนรถผ่าตัดเคลื่อนที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นางอังคณาพุทธิวินยูนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวว่าเนื่องด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจัดทำโครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่โดยให้บริการกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุเพื่อให้โอกาสกลับมามองเห็นได้อีกครั้งและเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทุกคนมีชาติบ้านเมืองเป็นที่เกิดที่อาศัย ทุกคนจะมีความสุขความเจริญได้ ก็เพราะบ้านเมืองเป็นปกติมั่นคง ผู้ที่ทำงานให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม ย่อมได้รับประโยชน์ส่วนของตนด้วย ผู้ที่ทำงานโดยเห็นแก่ตัว เบียดเบียนประโยชน์ส่วนรวม ย่อมบั่นทอนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริสวภาฤกษ์สนันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ